เอาไม่จบทีไม่จบทีครับเมื่อกี้
Jala
ครับโอ้โหขออภัยครับเมื่อกี้พิธีกรภาพผิดครับ เมื่อกี้ฟุตบอลชายหาดชายเป็นฝั่งของนราธิวาสที่นำมาแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้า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  พี่โอพี่โอ
แม่แม่เอาผ่านพ่อผ่านพ่อ ผ่านพ่อหน่อยน้อยนี่ เออ
Petani mengatur serangan. Pertama bagi pasukan petani. Tapi sayang, syutan yang pertama itu tidak dapat uh, menghasilkan gol. Bola ada kesilapan daripada petani. Ya, ada foul dari pasukan Jala. Bola diserahkan kepada pasukan petani.
เอาผ่านพ่อผ่านพ่อ พอผ่านพ่อ
Sekarang ini sedang menyaksikan perlawanan kemo di antara pasukan petani dengan pasukan Jala.
เจ็บมือ เดี๋ยวเจ็บมือ
Perlawanan separuh masa pertama ini dimenangi oleh pasukan Jala satu kosong.
หลัง ไม่ได้เล่นเจ็บมือตาย
Bola, ya, ada kesilapan daripada pasukan petani. Bola diserahkan kepada pasukan uh, Dalam mengatur serangan. Lemparan ke dalam.
โอ้ย
Cari teman-temannya sudah
ไม่ไรเรื่อยๆเรื่อยๆ
Bola ditanti dikuasai oleh pasukan petani sekarang ini mencari temannya sebelah kiri.
เอาละครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับตอนนี้ระหว่างที่ยังแข่งขันกันอยู่ระหว่างคู่ที่สองนะครับก็คือของยะลากับนราธิวาสนะครับ ตอนนี้ก็ยังแข่งขันมันในส่วนของครึ่งเวลาแรกอยู่นะครับตอนนี้ซึ่งเป็นฝั่งของนราธิวาสที่ขึ้นนำทางยะลาอยู่หนึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เอาละครับหมดไปแล้วครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับสำหรับคู่ที่สองครับในรายการของฟุตบอลชายหาดชายนะครับผลสกอร์ตอนนี้ระหว่างในส่วนของทางฝั่งยะลาตามของนราธิวาสอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Ya, sekarang ini kita sedang menyaksikan perlawanan kemo tuan-tuan di antara pasukan petani dengan pasukan Jala.
สำหรับ โปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลชายหาดชายนะตอนนี้
Di separuh masa pertama, kedudukannya sekarang ini ialah seri satu satu. Bola diberikan kepada pasukan Jala. Jala menguasai bola mencari temannya di sebelah kiri.
เอาละครับตอนนี้ สำหรับโปรแกรมการ
Bola ditapak dicantik oleh pasukan petani.
แข่งขัน
Petani pula mengatur serangan, tapi dapat dihalang oleh pemain pasukan Jala. Jala mengatur serangan sekarang ini.
โปรแกรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายหาดชายนะครับตอนนี้ในส่วนของคู่ที่สองยะลาพบกับนราธิวาส ครึ่งเวลาแรกได้จบเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับซึ่งเป็นฝั่งนราธิวาสขึ้นนำยะลาอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปนะครับรอรอการแข่งขันได้เลยนะครับสำหรับสงขลานะครับพบกับปัตตานีนะครับส่วนในส่วนของการแข่งขันคู่ที่สองซึ่งฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะจะรอรอบชิงเลยนะครับ
Ya, sebentar tadi kita nampak uh, pemain daripada pasukan Tani tergagap-gagap, eh, teragak-agak uh, untuk menangkap bola. Ya, shoot oleh pasukan Tani sekarang ini, tapi sayang itu tadi keluar dari